สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่ หก เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาพบกับบ้านสวนออนซอนอีกเช่นเคยนะครับหลังจากเมื่อวานนี้ที่เก็บน้องเห็ดระโงกเหลืองไปแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบ กว่าดอกนะครับวันนี้ก็มีขึ้นมาอีกนะครับน่าจะสิบกว่าดอกอยู่นะครับมันขึ้นมาใหม่นะฮะ แล้วก็มีของเก่าที่เราเจอไม่หมดด้วยนะครับอันนี้ครับชุดแรกเลยครับ นี่ครับน้องยืนเรียงกันสวยงามแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขออนุญาตเขี่ยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ ดินแห้งมากเลยนะครับสังเกตดูนะครับที่ดินนะครับนะฮะแห้งมากนะครับผม อันนี้มีอยู่สามดอกครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูอีกนะครับ นี่เดินตรงมาเลยนะครับตรงข้างหน้านะครับ ตรงนี้มีสามดอกนะครับ แต่ว่าอยู่ห่างกันนะครับนิดนึง ก็จะเป็นดอกคู่แฝดนะครับอันนี้ฮะ นี่นี่นะครับดอกคู่แฝดนะครับ โดนกิ้งกือกับจิ้งหรีดกินไปแล้วนะครับ เห็ดเรานะครับปลอดสารเคมีนะครับปลอดภัยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่ครับขนาดแมลงมาเจาะนะฮะต้นนะครับเราก็ไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ แล้วก็เถิบมาดูกันตรงนี้นะครับอีกหนึ่งดอกนะครับแมลงนะครับกัดกินเช่นเดียวกันนะครับ นี่ฮะขึ้นใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันต่อฝั่งนู้นมีอีกนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ เดินมาเลยตรงมาเลยนะครับน้องยืนเรียงกันอีกแล้วนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ สีสวยนะครับขนาดเห็ดฤดูแล้งนะครับเป็นสีเหลืองทองเลยนะครับ เห็นไหมฮะ สีเหลืองทองนะครับผมกระจุกนี้มี สามดอกนะครับเน้นนะครับไม่ใช่เห็ดเมื่อวานนะครับวันนี้เห็ดใหม่ๆนะครับเดี๋ยวไปชมด้านหน้ากันต่อเลยนะครับ เดินมาทางนี้เจออีกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายนะครับน้องเขาแห้งไปแล้วนะครับหลังจากที่เปิดใบเมื่อกี้นะครับนี่ครับ แต่ก็เหมือนเดิมครับดอกยังเป็นสีเหลืองทองอยู่นะครับนี่ครับ นี่ฮะ แล้วก็กระเถิบไปอยู่ตรงนู้นนะครับมองเห็นไหมครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆครับ นี่ครับ นี่นะฮะดูสีน้องสวยงามมากๆเลยนะครับเห็นไหมฮะ มีสามดอกครับแต่อีกดอกหนึ่งก็โดนกินไปแล้วนะครับ สีเหลืองทองสวยงามนะครับ โอ้โหดอกใหญ่มากเลยครับทางนู้นหันไปเห็นพอดีนะครับน่าจะเป็นดอกสุดท้ายสำหรับวันนี้นะฮะ ไปดูกันเลยนะครับ น่าจะออกมาตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยครับเพราะว่า ถ้าบานขนาดนี้นะครับต้องเป็นออกตั้งแต่เช้าแล้วครับนี่ฮะ ดอกนี้ครับ สีเหลืองทองเช่นเดียวกันดอกใหญ่นะครับก้านใหญ่นะครับ นี่นะครับ เห็ดระโงกหน้าแล้งนะครับของบ้านสวนออนซอนนะครับก็มีออกเช่นเดียวกันนะครับก็ดีใจครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับตอนที่ฤดูนะครับฤดูที่เขาออกนะครับมาชมความงามของน้องกันนะครับ ยังไงนะครับก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้กำลังใจช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับเราตั้งใจทำนะครับ เพื่อนะครับให้ทุกคนนะครับสามารถปลูกเห็ดระโงกเหลืองได้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับฟรีเน้นย้ำนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อน ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปด้วยครับสวัสดีครับ